งามมากเลยนะคะคุณพี่ <laughs> พี่ขอบใจแม่แก้วมากเลยนะจ๊ะ ที่ช่วยมาแต่งตัวให้พี่ หนำซ้ำยังต้มน้ำอัญชันมาให้พี่ดื่มอีก นี่เป็นอันใดดอกค่ะ น้องรักคุณพี่ เหมือนพี่แท้ๆของน้อง <laughs> ขอบใจนะจ๊ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างอีไปร <laughs> สำเร็จเจ้าค่ะ น้ำอัญชัน ที่คุณหนูแก้วเป็นคนต้ม <laughs> ปลายก็เอายานั้นแหละเจ้าค่ะ ที่แม่เฒ่าคำพานให้มา หยดใส่น้ำ หยดลงไปในน้ำอัญชัน แล้วก็ให้แม่พิกุลดื่ม <laughs> ดี ดีมาก ยาอันใดหรือ เอ็งเอายาอันใดให้พี่พิกุลดื่ม ยาบำรุงกำลังเจ้าค่ะ ไม่มีอันใดดอกเจ้าค่ะ อีไปร เอ็งอย่าให้ข้ารู้นะ ว่าเอ็งคิดจะทำร้ายอะไรพี่พิกุล ไม่งั้นแล้วก็ ถ้าพี่ขุนกลับมา ข้าจะให้พี่ขุนโบยเอ็งให้หลังขาดเลยทีเดียว นึกว่าจะกลัวเหรอ ไม่กลัวหรอก <laughs> เป็นเยี่ยงไรบ้างอีไปร มันหลับแล้วเจ้าค่ะ หลับแล้ว เอ็งก็จัดการสิ เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ อีฉันเอามันไปทิ้งไว้กลางป่าลึก เอ็งไปกับใคร ไอ้มั่นเจ้าค่ะ <laughs> ดีมาก เอ็งสองคนทำดี ข้าจะตอบแทนเอ็งอย่างงาม <laughs> พี่ขุนต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว เจ้าค่ะ ท่านขุน ต้องเป็นของคุณหนูกุหลาบเพียงคนเดียวเจ้าค่ะ โอ้ย เช้าแล้ว แม่พิกุลยังไม่ตื่นมาทำกับข้าวกับปลาอีกหรือ คุณแม่ คุณแม่เจ้าคะ มีอันใดแม่แก้ว พี่พิกุลเจ้าค่ะ พี่พิกุลหายออกไปจากเรือน <sighs> แม่พิกุล อีก2 วัน ท่านขุนก็จะกลับมาแล้ว หายไปไหน ยายเจ้าไม่รักดีเยี่ยงนี้ แม่พิกุล ไม่จริงดอกเจ้าค่ะ ต้องมีใครทำร้าย ให้พี่พิกุลจะต้องออกไปจากเรือนเจ้าค่ะคุณหญิงแม่ เยี่ยงนั้นหรือ แม่แก้ว เอาอันใดมาพูด ว่าจะมีใคร หรือมีอันใด มาทำร้ายแม่พิกุล แม่พิกุลอาจจะคบชู้สู่ชายอยู่ก็ได้ ใครจักไปรู้ พี่กุหลาบเอาอันใดมาพูด พี่พิกุลรักอยู่กับพี่ขุน แม่แก้ว คอยดูสิเจ้าคะ วันแต่งงาน แม่พิกุลจะกลับมาหรือไม่ <laughs> คุณหญิงแม่เจ้าคะ ดูพี่กุหลาบแผกไปนะเจ้าคะ ไม่ดอกแม่แก้ว แม่แก้วคิดมากไปเองน่ะแหละลูก พี่พิกุล ไปอยู่ซะที่ใด ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าที ยายข้าจึงหมดเรี่ยวแรงเช่นนี้ ช่วยด้วย น้ำ ขอน้ำข้ากินหน่อย มีใครอยู่แถวนี้บ้าง ช่วยข้าที ช่วยข้าที ช่วยด้วย พี่พิกุล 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 โอ๊ย แม่แก้ว เป็นอันใดไป พี่พิกุล พี่พิกุลอยู่กลางป่า พี่พิกุลกำลังจะตาย แม่แก้ว นางพิกุลมันเป็นมารหัวใจของพี่ พี่จะต้องทำ พี่กุหลาบ ยายพี่ถึงเป็นเยี่ยงนี้ <laughs> หากแม่แก้วนำเรื่องแม่พิกุลไปโพธนาบอกใครแล้วก็ คนต่อไป อาจจะเป็นแม่แก้วก็ได้นะ <laughs> พี่กุหลาบ พี่กุหลาบจะฆ่าน้องหรือ หากแม่แก้วไปบอกคุณหญิงแม่ หรือพี่ขุน ก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่ ไม่ ข้าไม่เอา ข้ากลัว คุณกุหลาบเจ้าคะ แปลว่า เสือกยิ่งนัก แต่ไม่เป็นอันใดหรอก ข้าขู่จะฆ่ามัน มันกลัวเช่นนั้น มันไม่กล้าบอกพี่ขุน หรือว่าคุณแม่หรอก แต่ เอ็งกลัวหรืออีไปร <laughs> หากข้ายังอยู่ ข้าจักคุ้มกราหัวเอ็งเอง เจ้าค่ะ